ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ channel Pai Tiel Ma นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่ประเทศเม็กซิโกเนี่ยได้มีวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญมากสำหรับประเทศเม็กซิโกนะคะ ก็คือวัน Independence Day นะคะ ซึ่งจะจัดขึ้นทุกปีในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก กันยายนนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะบิวก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังถึงอาหารที่เป็นที่นิยมที่จะทานกันในช่วงเทศกาล Independence Day นั่นเองนะคะ รวมถึงที่มาของอาหารเหล่านั้นด้วยค่ะ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่คนไหนกำลังทานอาหารอยู่นะคะบิวแนะนำให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะคะ หรืออ่าทานให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ก็ได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะ เรื่องราวที่บิวจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเป็นเรื่องราวที่บิวได้รับฟังมาจากคนเม็กซิกันแท้ๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยบิวไม่ได้มีเจตนานะคะ ในการใส่ร้ายหรือว่าด่าทออะไรทั้งนั้นนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ นี่นะคะ ชื่อเมนู chile en nogada นะคะ หรือที่เราอาจจะเคยเห็นภาพของพริกนะคะ แล้วก็มีการยัดไส้ด้วยด้วยผลไม้นะคะ แล้วก็เป็นเนื้อสัตว์ข้างในนั่นเองนะคะ เมนูนี้นะคะ ตามที่บิวทราบมาเนี่ย เป็นเมนูที่ของภูมิภาคปวยบานะคะ เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ หลังจากที่ประเทศเม็กซิโกเนี่ยประกาศอิสรภาพจากการจากสเปนนั่นเองนะคะ เมนูนี้นะคะเกิดขึ้นจากแม่ชีที่มีนะที่มีชื่อว่าออกัสตินนั่นเองนะคะ โดยเธอเนี่ยได้ใช้วัตถุดิบนะคะที่เป็นของท้องถิ่นในเนี่ยก็จะเป็นเนื้อสัตว์ที่ที่อ่าเป็นส่วนผสมของเนื้อวัวหรือว่าเนื้อหมูนะคะ ผสมรวมกับผลไม้แห้งนะคะ ที่มีรสหวานนั่นเองค่ะ จากนั้นก็จะนำในยัดไส้ของพริกหยวกนะคะ แล้วก็จะมีการประดับประดาด้วยราดด้วยซอสวอลนัทนั่นเองนะคะ ถั่ววอลนัท แล้วก็จะมีการประดับด้วยเม็ดทับทิมสีแดงนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าแล้วก็ขาวนะคะ ซึ่งเป็นสีของธงชาติเม็กซิโกนั่นเองค่ะสำหรับบิวก็มีโอกาสที่จะได้ลองทำอาหารเมนูนี้ด้วยนั่นเองนะคะ เมนูที่สองนะคะก็คือเมนูโปโซเล่นั่นเองนะคะ ที่จะมีลักษณะเหมือนสตูหรือว่าเป็นซุปนั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนประกอบที่สำคัญของเมนูนี้ก็คือข้าวโพดนั่นเอง ในส่วนของเนื้อสัตว์นะคะเอ่อหอมใหญ่ออริกาโนอะโวคาโดอะไรอย่างเงี้ยนะคะในการในการรับประทานนั่นเองค่ะสำหรับสูตรของโปโซเล่เนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามสีเหมือนกันค่ะ ก็คือสีแดง สีขาว แล้วก็สีเขียวนั่นเองนะ ประวัติที่บิวทราบนะคะ ก็คือว่าเมนูนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคอดีตกาลมาเลยค่ะ ในช่วงสมัยของชาวแอซเท็กและชาวเมโสอเมริกานั่นเองนะคะ ซึ่งคนในยุคนั้นเนี่ยจะเชื่อว่าข้าวโพดเนี่ยเป็นอาหารของเทพเจ้านะคะ ดังนั้นเนี่ยเมนูโปโซเล่เนี่ยจึงจะจัดทำขึ้นเพื่อสำหรับเทศกาลที่มันสำคัญสำคัญเท่านั้นค่ะ โดยสมัยก่อนนะคะ เมนูโปโซเล่เนี่ยจะทำด้วยเนื้อของมนุษย์ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดทำจากมนุษย์นั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นมนุษย์ที่เป็นเชลยศึกนั่นเองนะคะ หลังจากที่มีการคว้านหัวใจนะคะ ไปบูชากับเทพเจ้าแล้วเนี่ย เขาก็จะนำเนื้อของมนุษย์เนี่ยมาประกอบอาหารนะคะ แล้วก็ทำให้แจกจ่ายทั่วทุกคนที่อยู่ในที่อยู่ในหมู่บ้านนั่นเองค่ะ จนการเข้ามาของการยึดครองอำนาจของประเทศสเปนนั่นเองนะคะ ก็ทำให้เมนูนี้หยุดไป แล้วก็ทางสเปนเนี่ยไม่อนุญาตให้ให้ทานเนื้อเนื้อคนแล้วนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นเนื้อวัว เออโทษทีค่ะ เป็นเนื้อหมูหรือว่าเนื้อไก่แทนนั่นเองนี่นะคะ ฟังแล้วอาจจะดูสยองนิดนึงเนาะตอนนี้นะคะ เมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยบิวได้มีโอกาสเดินทางไปชมขบวนพาเหรดนะคะเนื่องในวันชาติเนี่ยเออที่จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะ หลังจากที่ไม่ได้มีการจัดมาแล้วถึง สอง ปีนะคะ ตามปกติแล้วเนี่ยวัน Independence Day เนี่ยเขาจะเริ่มจัดกันเฉลิมฉลองตั้งแต่คืนวันที่ สิบห้า กันยานะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยทุกคนก็จะไปรวมตัวกันที่โซกาโลนะคะ เพื่อที่จะชมอ่า President นะคะ ทางทางหน้าต่างบานเกล็ดของพระราชวังที่ที่เป็นที่อยู่ของ President นั่นเองนะคะ เขาก็จะมาสั่นกระดิ่งเนาะ ซึ่งบิวก็เคยเล่าให้ฟังในปีที่แล้วไปแล้วนะคะ ส่วนสำหรับปีนี้คือยิ่งใหญ่มากๆ แต่ว่าบิวไม่ได้มีโอกาสไปเนื่องจากว่าคนเยอะมากๆ ก็เลยแต่บิวได้มีการอัดวิดีโอให้เพื่อนๆ บางส่วนให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
We have their fire show right here.
โอ้ยเดสคู รถอ่ะโอ้โห เออ รถถังสีโคตรสวยเลย เนาะจะได้เป็น inspiration ทหารพรางทหารพราง โอ้โหพรางสมิธเลย พรางไม่เห็นเลย พรางไม่เห็นเลย น่ารักจัง Rescue Rescue โอ้ยโคตรเท่เลยอ่ะ ดำขับมากเลยอ่ะโอ้
And the checker booty.
โอ้ยเท่เลยอ่ะทหารผู้หญิงดูดิทหารหญิง yes เอมี่ โอ้ย have เด็ก มีม้าเด็กด้วยอ่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บิวในการทำคลิปด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ